กทบ. หมายถึงอีหยังเนาะ
ฟัง ถ้ากูจักดิ องค์การบริหารส่วนตำบลราชพัฒนาเนี่ย กทบ. องค์การ
กทบ. องค์การบริหารส่วนตำบลราชพัฒนาวะเนี่ย
มาทวงบอกโจ๊กกู
กทบ.
กูจบ กูจบปริญญาตรี
กองทัพบก กองทัพบกนี่ไง เอ้า
องค์การบริหารส่วนตำบล
กทบ. ก็ยังเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่นี่
เอ้า โลกใจระบบเนี่ย กทบ. ไหม องค์การบริหารส่วนตำบล กทบ. ไหม แม่นก็นี่ของเรื่องของเนี่ย
กทบ.
ไปสิทธิ์แล้วเฮ็ดมึงแรกไปนี่แหละ
มึงก็ กทบ. กทบ. พญาเอ็น กทบ.
กทบ. ติ ไกลแล้วเขาบ่ฮู้
ฮะ
เขาบ่ฮู้
เอา
กองทัพบก
กองทัพบกเลยด้วย กองทัพบก
แม่นบ่ที่หลอด
แม่นบ่
ไม่ถูกเนี่ย
เอา กทบ.
กองการชุมชนตำบล ตำบลราช กทบ. นี่ย่อมาจากอะไร รู้จักไหมพวกคุณอ่ะ พวกคุณเรียนอะไร คุณจบ ป.อะไรล่ะ
ป.4
ป.4
ป.4 ผมจบ ม.3
เออ ผมจบ ม.3
องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เอาไป
กทบ.
ถืกแล้วเนาะ ถืกก่อนทั้งหมด
กองทัพบกเนาะ
เออ เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ กองทุนหมู่บ้านนี่ กทบ.
เขาบอกเลย เขาบอกถึงแล้วแม่
กองทุนหมู่บ้าน
เออ
เอา เจ้าว่ากองทัพบกที่แรกอ่ะ
ไม่สายก็บอกว่า
เจ้าจบ ป.ไหน นี่ ป.4 เจ้า
ไอ้จบ ม.6 ไอ้เรียนทหารเนี่ย
เออ ม.6 เออ เอาเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 กทบ. เนี่ย
กทบ. เนี่ย กองการบริหารส่วนตำบลเนี่ย บ่เนี่ย เออ
เออ
ของฮู้จัก
กองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้าน เออ มันเป็นกองทุนหมู่บ้านเนี่ย
ของบ้านเรา อบต. บ้านเราใช่ไหม
เออ เออ เออ
นัด
กทบ. หมายถึง
ฮะ
กองทัพบก
แม่น
แม่น
แต่เอา แต่ สพ ย่อมาจากหยัง
บ่ ข้อยถามพวกเจ้าก่อน กทบ. เนี่ยหมายถึงหยัง
มึงว่าหยังคือไอ้
เออ
กูว่าไอ้เดี๋ยววะ
กทบ. ไหนวะ
หมายความว่า
กองทุนเว้ย กองทุนหมู่บ้าน เออ กองทุนหมู่บ้านเนี่ย เต็นท์เนี่ยเขาให้มาเป็นกองทุนหมู่บ้าน กทบ. น่ะ
นี่ไปซิดแล้วจังครั้งแรกแล้วเปิดใหม่เลยเนี่ย นี่เราเห็นใหม่ด้วย
เอาถามเอกเบิ่ง เอก กทบ. หมายถึงหยัง
บ่ฮู้ ทหารบก
นะ หมายถึงหยังเอก หมายถึงหยัง กทบ.
ทหารบก
นะ
บ่ฮู้ซ้ำ
ผมตอบถูกแล้ว
หมายความว่าอะไร
เออ เอาไปฮู้ เอาถามผู้ใหญ่บ้าน เออ ถามผู้ใหญ่บ้าน นั่นๆๆ ผู้ใหญ่บ้าน ไปถามผู้ใหญ่บ้าน ไปถามผู้ใหญ่บ้าน ไปถามผู้ใหญ่บ้าน
บ่ บ่
ไปถามผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้ บ่ ไอ้อ่านออกแล้วนะ ไม่ใช่ กทบ ย่อมาจากหยัง
บ้าน
ตัวมันถามอยู่
เอ้ย ฮ้องถามลาว ฮ้องถามผู้ใหญ่บ้าน กทบ ย่อมาจากหยัง แม่นกองทัพบกบ่ ว่าจั่งซี้
ฟัง กทบ ย่อมาจาก ฟังสิฟังข่อยบอกเด้ กูบ่หาบอก กทบ ย่อมาจาก อันนี้เป็นของหมู่บ้าน ของตำบลเนี่ย ผมจะบ่ได้ กทบ องค์การบริหารส่วนตำบล เข้าใจบ่ จะฝึกหลาย
องค์การบริหารส่วนตำบล
เออ เป็นบ่
โอ้ย ตาย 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 ไปเว้ย ข่อยบอกว่าไปถามผู้ใหญ่บ้านเว้ย โอ้ย เว้าเรื่องตลกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เอา ซิมก่อน เอา เอา ซิม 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 นี่ข่อยถ่ายให้เจ้านี่ เอา เอา
พอแล้ว
ซอยจุแหม เนี่ย ซอยจุ
มาตั้งไว้ดี
เอา
เพิ่นกิน
ว้า นี่เพิ่นกินไหน เจ้ากินล่ะ พ่อใหญ่เอี้ยน เอา เจ้ากินเอา
บ่ถ่ายคลิปลง บ่แซ่บ เอา ถ่ายเอา แซ่บ
เออ แซ่บ
ยำ ยำ
ลงคลิปให้มาทำพร้อม
เอา พ่อใหญ่เอี้ยนเจ้ากิน
ลงคลิปนะ
เออ
ทำให้มันเป็นคนหลอกแล้ว
เอา
มันกินไหม ลงคลิปไหม
เดี๋ยว
ว่าตะลงหรอก
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เออ
จุไหม
ว่าตะลง
จุไหม นี่ไหม จุไหม
เอา
เออ นี่ของแท้
แซ่บๆ มาเถอะ
สรุป กทบ หมายถึง องค์การบริหารส่วนตำบล
แม่น เดี๋ยวผมจะบอกนะ
เอานี่ ถามผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เอา เอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาถาม เอา กทบ หมายถึงหยัง ข่อยบอกเจ้าแล้ว บอกว่ากองทัพบกเว้ย
บ่แม่น
ไอ้บ่แม่น หมายถึงหยัง อ๋อ หมายถึงหยัง
นนท์ นนท์ กทบ ย่อมาจากหำ ไอ้ถามตัวเด้อ
อีหยัง
กทบ ย่อมาจากอะไร
ครับ สวัสดีครับ
ฮะ กทบ ย่อมาจากนู่น
กทบ ไอ้ไสมันมีอยู่นี่
นี่ดิ ติดป้ายไว้นี่ นี่ดิ ฮะ มึงเห็นบ่เนี่ย ป้าย มึงว่าอย่าเรื่องกูถามมึงเนี่ย เอา
แปลเบิ่งเจ้า แปลเบิ่ง
กทบ อ๋อ
กองการทัพบกของอัน กทบ
องค์การทัพบก
บ่แม่น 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 บ่แม่น
อิหยัง บ้านบุงค้าน่ะ หมู่ 11 น่ะ
นั่นละ กทบ ย่อมาจากหยังเนี่ย
เอ้า ข้อยถามเจ้าเมีย
เจ้าถามมึง มึงว่าจังได๋
องค์การบริหาร
ส่วนตำบล ถูกต้อง
เออ
จำได้ องค์การบริหารส่วนตำบล ถูกต้อง
เออ
เออ ถูกต้อง
กองทุน กองทุนหมู่บ้าน
เออ นั่นไอ้สาย ไอ้เจ้าก็เดือดร้อนแต่ว่า เจ้าเก่งนี่
เออ
เบิ่งเลย
อ๋อ
องค์การบริหาร
โอเคเนาะ เออ โอเค
อทบ ย่อมาจากองค์การบริหารส่วนตำบล แม่น ถูกต้อง ไอ้ ข้อยคิดบ่ออกเด้อ้าย เจ้าก็คิดด้วยแต่ว่า ป้าก็แพ้เจ้าเลยมื้อเนี่ย
แจ๋ว อันนั้นมาแจ๋วเออ
เออ เอา
รอแล้วนี่ รอแล้ว ส่ำนี้ล่ะ
ยกไปเลย ให้ผู้สาวเอาไปเลย
เออ โสด โสด
พี่ป้ามาเสียเด้อลงคลิปเลย
โสด โสด โอเค โอเค